สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ มีอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับน้องๆที่อยากเรียนวิศวกรรมระดับนานาชาติ โดยในช่วงนี้เราจะมาเจาะลึกการเรียนสายนี้กัน จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ภายใต้มาตรฐานเยอรมันที่พร้อมขับเคลื่อนอุตสาหกรรมแห่งอนาคต รองศาสตราจารย์ดรสุรเมธเฉลิมวิสุทธิกุล ผู้อำนวยการหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมการออกแบบไมโครอิเล็กทรอนิกส์และเซมิคอนดักเตอร์ได้กล่าวถึงจุดเด่นของหลักสูตร เอ็ม อี ดี อี ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ตอบโจทย์อุตสาหกรรมชิปและเซมิคอนดักเตอร์เป็นหัวใจสำคัญของเทคโนโลยีสมัยใหม่ นักศึกษาจะได้เรียนรู้การออกแบบวงจรรวม ระบบไมโครอิเล็กทรอนิกส์ การผลิตชิป และเทคโนโลยีสารกึ่งตัวนำ ตั้งแต่ระดับพื้นฐานจนถึงการประยุกต์จริง พร้อมโอกาสฝึกงานและทำโครงงานร่วมกับบริษัทพันธมิตร ทั้งในและต่างประเทศ นับเป็นหลักสูตรที่เข้มแข็งที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยค่ะ
ซึ่งทุกวันนี้เราก็จะได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์แทบจะทุกวันนะครับ เนื่องจากว่า เทคโนโลยีก็จะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ อี วี หรือว่าอุปกรณ์ ไอ โอ ที สมาร์ทวอชต่างๆนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะต้องอาศัยส่วนประกอบสำคัญได้แก่ ไมโครชิปนะครับ ซึ่งสร้างขึ้นมาจากวัสดุที่เราเรียกว่าเซมิคอนดักเตอร์นะครับ หลักสูตรของเราก็จะมีทั้งการออกแบบชิปนะครับ แล้วก็การทดสอบการ ผลิตชิปนะครับ ก็นักศึกษาที่เรียนกับเราก็จะได้รับทักษะที่ครบถ้วนสำหรับตลาดแรงงานในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายใดๆที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ก็จะมีวิชาให้เลือกเรียนได้ครบถ้วนนะครับ จุดเด่นของหลักสูตรเราที่ชัดเจนอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของความร่วมมือกับประเทศเยอรมันนะครับ ใครที่รู้จักมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือก็จะทราบดีอยู่แล้วนะครับ ว่าเรามีความร่วมมือกับ ประเทศเยอรมันมาอย่างยาวนานนะครับ รวมถึงสาขาด้านเซมิคอนดักเตอร์ของเราก็เช่นกันนะครับ น้องๆที่สนใจก็จะมีโอกาสสมัครเพื่อไปฝึกงานหรือว่าไปแลกเปลี่ยนภาคฤดูร้อนนะครับ ในประเทศเยอรมนีแล้วก็ประเทศอื่นๆในทวีปยุโรปนะครับ เรามีความร่วมมือมี เอ็ม โอ ยู กับหลากหลายมหาวิทยาลัยนะครับ อีกอันหนึ่งที่เราคิดว่าเป็นจุดเด่นนะครับของหลักสูตรก็คือหลักสูตรของเราเนี่ยเป็นแบบ สี่บวกหนึ่ง หมายความว่าเมื่อเรา เรียนจบ ในระดับปริญญาตรีแล้วนะครับ ถ้าน้องๆมีความสนใจที่จะศึกษาต่อในระดับปริญญาโทก็จะใช้เวลาเพิ่มอีกเพียงแค่หนึ่งปีนะครับ ก็สามารถสำเร็จในระดับปริญญาโทได้ ซึ่งโอกาสในหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นในต่างประเทศหรือว่าในประเทศไทยเองก็ตามนะครับ การจบการศึกษาในระดับปริญญาโทก็จะมีโอกาสที่เปิดกว้าง มากกว่านะครับ แล้วก็หลักสูตรของเราเป็นหลักสูตรนานาชาติ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ทักษะในเรื่องการสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษนะครับ การเขียนรายงานต่างๆเป็นภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับ
ทางด้านรองศาสตราจารย์ดรพฤกษ์โกวิทวรางกูล ผู้อำนวยการหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและระบบอัตโนมัติ ได้เน้นย้ำถึงหลักสูตร อี วี เอ อี เป็นหลักสูตรที่ออกแบบมาเพื่อตอบรับการเติบโตของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและระบบอัตโนมัติ ที่มุ่งเน้นการเรียนรู้ด้านระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า การควบคุมอัจฉริยะ หุ่นยนต์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีการผลิตอัตโนมัติ เพื่อสร้างวิศวกรรุ่นใหม่ที่พร้อมขับเคลื่อนนวัตกรรมในยุค Mobility Revolution ค่ะ
คือหลักสูตรนี้ก็จะชื่อว่า อี วี เอ อี นะครับ ย่อมาจาก Electric Vehicle and Automation System Engineering นะครับ หรือชื่อภาษาไทยก็คือหลักสูตรวิศวกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและระบบอัตโนมัตินะครับ ก็เป็นหลักสูตรระดับปริญญาตรีที่เราเพิ่งเปิดมาเป็นรุ่นที่สองนะครับ แล้วก็จะมีการเชื่อมโยงกับปโทที่เรียกว่า สี่บวกหนึ่ง นะครับ หมายถึงน้องๆนักศึกษาที่เรียน สี่ ปีจบปริญญาตรีหลักสูตรนี้ก็สามารถต่อปโทอีก หนึ่ง ปีได้เลยนะครับ โดยหลักสูตรของเราจะเรียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีการเชื่อมโยงกับงานทางด้านอุตสาหกรรมค่อนข้างมากนะครับ เรียกว่าเป็น Industrial Oriented นะครับ ที่มาของหลักสูตรเนี่ยเราก็เปิดมาเนื่องจากความต้องการของการเติบโตของภาคอุตสาหกรรมนะครับ โดยนโยบายภาครัฐเนี่ยก็อยากให้ขยายกำลังคนแรงงานทักษะสูงนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีค่ายรถยนต์มากกว่า สิบ แห่งนะครับ ที่กำลังทยอยเข้ามาตั้งฐานการผลิตในเมืองไทยแล้วนะครับ แล้วก็มีแผนที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยได้เป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ของอาเซียนนะครับ โดยเฉพาะ ยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งทาง บี โอ ไอ ก็ได้สนับสนุนโรงงานต่างๆนะครับ ในการสร้างกำลังคน แล้วก็มีเป้าหมายในปีหน้าเนี่ยอยากจะให้ภาคมหาวิทยาลัยเนี่ยพัฒนากำลังคนให้ได้ถึง ห้าพัน คนนะครับ งานที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยจะมีค่อนข้างมากเลยนะครับ ในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและโรงงานต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็ล้วนเป็นโรงงานที่เป็นระบบ เอ ไอ แล้วก็ประกอบไปด้วยระบบ Automation System การผลิตอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นทักษะที่เราจะเรียนจากหลักสูตรเนี่ยนอกจากจะเป็นด้านระบบยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็ยังเป็นด้านระบบอัตโนมัติทั้งในระบบรถยนต์และระบบการผลิตนะครับ หลักสูตรเราเป็นหลักสูตรแรก ๆ เลยที่ใช้ชื่อว่าวิศวกรรมยานยนต์ไฟฟ้านะครับ อาจจะมีหลักสูตรที่คล้ายๆเช่น วิศวกรรมยานยนต์สมัยใหม่นะครับ แล้วก็ความโดดเด่นของเราเนี่ยเราก็จะมีการเเสริมด้วยระบบอัตโนมัติ Automation System Engineering นะครับ วิชาที่เรียนเนี่ยมันจะมีทั้งยานยนต์และระบบการผลิตด้วยนะครับ การผลิตในโรงงาน Smart Factory หรือ Digital Manufacturing เนี่ยรวมไปถึง Smart Material ต่างๆเนี่ยเราก็จะได้เรียน เพราะฉะนั้น ในวิชาเนี่ยก็จะได้ทั้งเครื่องกลไฟฟ้าและ Automation แล้วก็ยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ส่วน ในหลักสูตรเราก็จะเป็นปริญญาตรีที่เป็นอินเตอร์ แล้วก็สี่บวกหนึ่งแล้วเรามีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในเยอรมันเป็นพิเศษนะครับ Electric Vehicle Engineering นะครับ วิศวกรรมยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยยังมีอยู่ไม่มากนะครับ ที่จะมีใครจบด้านนี้ และเป็นที่ต้องการแน่นอนในอนาคตนะครับ หรือวิศวกรระบบอัตโนมัติ หุ่นยนต์อุตสาหกรรมนะครับ รวมไปถึงวิศวกรทางด้านการจัดการการควบคุมคุณภาพนะครับ ก็สามารถไปทำงานได้หลาย สาขานะครับ
ทั้งสองหลักสูตรนะคะเราเปิดรับสมัครนะคะทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติค่ะและสำหรับสำหรับนักศึกษาชาวไทยนะคะก็ผ่านระบบ ที แคส ของทปอนะคะแล้วก็เข้ามาที่ admission ของ เค ยู ที เอ็น บี ได้เลยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าสนใจอยากจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับ ที จี จี เอส แล้วก็ทั้งสองหลักสูตรนะคะชื่อย่อนะคะ MEDE เอ็ม อี ดี อี แล้วก็อีกหลักสูตรหนึ่งคือ อี วี เอ อี นะคะก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ที จี จี เอส ดอท เค ยู ที เอ็น บี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ